สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 399 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะนำพระสมเด็จนะครับเอามาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับเอามาให้รับชมกันนะครับผม ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชื่นชอบ ดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับมาชมกันเลยนะครับพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆ องค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ เห็นไหมครับ พิมพ์ใหญ่นะครับเส้นซุ้มนะครับเส้นซุ้มใหญ่ๆนะพี่นะเส้นซุ้มตกขอบนะครับเขาเรียกว่าพระสมเด็จเส้นซุ้มตกขอบนะพี่นะเห็นไหม ใบหน้านะครับใบหน้ากลมเป็นผลมะตูมนะพี่นะเกศเอียงสะบัดนะครับ มาขวามือเราซ้ายมือองค์พระนะพี่ๆนะ ซอกรักแร้นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเห็นไหมพี่ ซอกรักแร้เนี่ยจะสูงฝั่งนี้จะต่ำนะพี่นะ ร่องนะครับร่องตรงนี้นะครับเห็นไหมจะลึกเล็กนะครับ ดูแคบๆนะครับแต่ลึกอันนี้ด้านนี้กว้างๆนะพี่นะ กว้างๆแต่ตื้นนะพี่เห็นไหม วงแขนนะครับทิ้งดิ่งลงมาพี่นะทิ้งดิ่งลงมาหักศอกแล้วก็โยฝั่งนี้แล้วก็โค้งขึ้นไป นี่เลยพี่ ตรงนี้นะพี่ๆนะเห็นไหม ตรงนี้ก็จะมีลักษณะเป็นหน้าแข้งกับปลายเท้านะ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ฐานชั้นที่1นะครับพี่ๆฐานชั้นที่1ก็จะมีเส้นใต้ฐานนะครับนี่เส้นใต้ฐานวนขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับจะมีเส้นใต้ฐานวนขึ้นไป ฐานชั้นที่2นะครับฐานชั้นที่3นะพี่ตรงนี้จะมีรอยขยื่นนะพี่นะ เห็นไหมจะมีรอยขยื่นเนี่ยแถวนี้จะมีรอยขยื่นนะพี่นะ เป็นในบล็อกในพิมพ์เขานะครับเป็นในบล็อกในพิมพ์ เส้นพิมพ์ใหญ่ในเส้นซุ้มก็ใหญ่ๆนะพี่เห็นไหม เส้นซุ้มเนี่ยจะตกขอบฝั่งนี้เลยนะพี่ๆนะจะตกขอบฝั่งนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูกันชัดๆนะครับผม องค์นี้นะครับพี่ๆนะองค์นี้เอาไป 6,500 บาทนะพี่ 6,500 บาทนะครับวันนี้นะครับ เราเอาราคา 6,500 บาทนะครับพี่ๆเห็นไหมครับดูนะครับนี่ ไหมเม็ดดำนะครับเม็ดผงนะครับเนี่ย เม็ดมวลสารนะครับเป็นโพรงๆเห็นไหมพี่เห็นไหมโพรงๆไหม องค์นี้ก็จะมีฝ้าขาวๆนะพี่นะฝ้าขาวๆเนี่ยเป็นคราบแป้งนะพี่นะเป็นคราบแป้ง นี่ครับด้านข้างนะครับ ด้านข้างสมเด็จวัดระฆังนะครับเขาจะเรียบร้อยเห็นไหมครับตัดเรียบร้อยเลยนะครับ เห็นไหมครับตัดเรียบร้อยนะครับ พวกโครงนี่ก็เป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติ เห็นไหมเห็นเป็นมวลสารไหมเห็นเนื้อไหม โอ้โหด้านข้างนี้ต้องบอกว่าเป็นเนื้อแบบ หนึกนุ่มเลยนะพี่นะเห็นไหมเม็ดหินสีเทา เนี่ยพวกนี้เป็นก้อนๆเลยพี่ เนื้อหาเป็นก้อนๆเลยเห็นไหม นะครับนี่เม็ดผง พลิกดูด้านหลังนะครับพลิกดูด้านหลังนะพี่ๆนะ เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นหลังกระดานนะครับหลังกระดานนะครับ ก็จะมีรอยย่นๆนะครับนี่เห็นไหมรอยย่นๆรอยย่นๆนะครับ นะครับลักษณะจะมีรอยปริๆตรงนี้นะครับ หลังกระดานเนี่ยองค์นี้เป็นหลังกระดานแบบเรียบนะพี่นะแต่มีรอยมีคล้ายๆรอยปาดนะพี่นะ คล้ายๆรอยปาดองค์นี้เอาไป 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทพี่ราคานี้คุ้มเกินคุ้มพี่คุ้มเกินคุ้มนะ จริงๆผมว่าจะเปิดสัก 8,500 นะพี่วันนี้อยากจะแบ่งปันนะครับอยากจะแบ่งปันเอา 6,500 บาทแล้วกันพี่ 6,500 บาท ถ้าสนใจพี่มีราคาในใจทักมาบอกกันได้เลยนะพี่นะทักมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ทักมาพูดคุยกันได้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมดูซูมเนื้อใกล้ๆนะพี่นะเห็นไหมครับ ดูเนื้อหาเลยครับนี่ข้างในเป็นก้อนๆเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมดูเนื้อหาดิครับนี่เป็นก้อนๆก้อนๆเลยนะครับ ค่อยๆไล่ให้ดูนะพี่ๆนะ จะได้ง่ายต่อการตัดสินใจนะครับนี่เห็นไหม เห็นฐานชั้นที่1ไหมครับนี่ เขาจะมีเส้นวนเห็นไหม เส้นวนใต้ฐานนะครับนี่ แขนนี่ลึกเห็นไหมพี่แขนนี่ลึกนะครับ นี่ตรงนี้จะมีรอยขยื่นนะครับเป็นในบล็อกพิมพ์นะ พี่ๆค่อยๆไล่ดูนะครับเห็นไหมเนื้อหามวลสาร ดูอย่างเงี้ยเหมือนพระจะแห้งๆนะพี่นะ ดูเหมือนพระจะแห้งๆแต่พอเรามาซูมกล้องเห็นไหมพี่ เห็นเนื้อไหมหนึกนุ่มไหม นี่ องค์นี้เนื้อ A นะครับเนื้อ A นะครับเนื้อ A เลยนะครับ เนื้อ A เลยนะครับเนื้อแบบนี้นะครับเนื้อ A นะครับ เห็นไหมครับดูเนื้อหานะครับพี่ๆนะเห็นไหม เห็นมวลสารไหม นี่ เม็ดผงนะครับนี่ เม็ดแดงนะครับเม็ดดำนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดผงเม็ดหินนะครับมีนะครับพี่ๆดำๆเนี่ยเขาเรียกเม็ดลักนะพี่นะ เห็นไหมครับ โอ้โหองค์นี้นะครับเอา 6,500 บาท 6,500 บาทได้แบบนี้เลยพี่ ได้สวยๆแบบนี้เลยนะ ผมว่าจะที่แรกผมคิดในใจว่าผมจะมาเปิดสัก 8,500 นะพี่นะ 8,500 แต่ คิดไปคิดมาแล้วแบ่ง เอาราคาแบ่งปันประมาณนี้ดีกว่านะพี่นะ 6,500 บาทนะ ก็ต้องบอกว่าถ้าคนที่เขาจะเป็นเจ้าของนะพี่เขา ไม่ลังเลนะพี่นะเขาทักมาเขาต่อราคาเลยนะครับทักมาเขาต่อราคาเลยนะพี่นะ เห็นไหมดูใต้ฐานเห็นไหม นี่ดูเนื้อหาด้วยครับพี่ๆเห็นไหม โอ้โหพระแบบนี้นะพี่นะ พระแบบนี้สวยๆแบบนี้เนื้อ A แบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะพี่นะ ไม่ได้หามาแบ่งปันกันง่ายๆนะครับพี่ๆ ถ้าเห็นแล้วถูกใจนะครับรีบทักมาเลยพี่เห็นไหม ดูพิมพ์ทรงดิครับดูพิมพ์ทรงเห็นไหม รักแร้ฝั่งนี้สูงพี่ฝั่งนี้ต่ำเห็นไหม ฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำฝั่งนี้ดูลึกๆแคบๆฝั่งนี้ตื้นๆกว้างๆนะพี่นะเห็นไหม ใบหน้าเนี่ยครับนี่เขาเรียกใบหน้าผลมะตูมนะ กลมเป็นผลมะตูมนะเขาเรียกกันนะพี่นะเห็นไหม ดูพิมพ์ทรงนี่ครับพี่ๆพิจารณาที่พิมพ์ทรงดีกว่า มวลสารเราเนื้อหาเราดูละเห็นไหม เนื้อหาเราดูละดูพิมพ์ทรงนะครับเห็นไหมครับ องค์นี้เอา 6,500 บาทพี่ 6,500 บาทนะ โทรมาเลยนะครับที่เบอร์ 099-634-1275 นะครับ แอดไลน์นะครับ TTN 987 TTN 987 นะครับพี่เห็นไหม ดูด้านหลังนี่ครับนี่มีรอยย่นๆปิๆเห็นไหม องค์นี้นะครับ ราคาคุ้มเกินคุ้มครับ 6,500 บาท 6,500 บาทเท่านั้นเองพี่จ๋า รีบทักมาเลยนะพี่นะรีบทักมาเลยนะครับองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันที่ 6,500 บาท 6,500 บาทเท่านั้นเองพี่ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ FC ไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ